สวัสดีจ้า มาด้วยจ้า ฮัลโหล 大家好 ฮัลโหล everyone มาเด้อจ้า มากินข้าวเด้อจ้า มากินข้าวจ้า กินข้าวกับต้มแซ่บจ้าพี่น้อง ทำต้มแซ่บเนื้อเปื่อยจ้า มาถึงก็มากินเลยนะจ้า หิวข้าวจ้า หิวข้าวมาก กินก่อนเลย 嚟食嗰啲誒泰式嗰啲啊牛腩湯 อืมแซ่บ อร่อยเนาะ ว่าอร่อยแท้ เนื้อเปื่อยนิ่มกำลังดีจ้ะ มื้อนี้บ่งามดอกเด้อ ไม่ได้สวยทุกวันดอกเด้อจะบอกให้ 我咪日日都靚噶，話俾你聽啊。今日好多嘢做啊！วันนี้ก็งานก็เยอะนะคะ มีงานเยอะ มีทั้งทำกับข้าว มีทั้งงานบ้าน ก็ไม่ว่างทำสวยจะไม่ว่างเสริมสวย อืมแซ่บ เนื้อเปื่อยนะละลายในปาก อร่อยมาก อืม 好味啊，好食啊。อืม 鹹酸辣 อร่อยมาก ลงคลิปให้ดูแล้วเด้อ วิธีการทำมันต้มเนื้อเปื่อยของสูตรของกบน้อยด้วยจ้ะ สูตรนี้รับรองอร่อย ต้มเนื้อเปื่อยแบบอีสานจ้ะ ต้มแบบอีสานเด้อมันจังแซ่บ ถ้าต้มแบบไทยมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ต้องต้มแบบอีสานจ้ะ มันถึงมันถึงจะนัว มันถึงจะนัว มันถึงจะอร่อย อืม อร่อยมาก อืมแซ่บ เนี่ย ถ้ามีไข่ ถ้ามีไอ้มดแดงใส่ไปด้วยนะยิ่งแซ่บแล้วพี่น้อง อืม เนี่ย ต้มอย่างนี้นะพี่น้องนะ ต้มอย่างนี้แล้วพี่น้องก็ใส่ใส่มดแดงไปด้วยจ้ะอร่อย ใส่มดแดงไปน้ำ ต้มเนื้อเปื่อยใส่มดแดงไปด้วยมันจังแซ่บ ความเปรี้ยวของมดแดงอ่ะมันเข้ากันเนี่ย ว่าต้มเนื้อเปื่อยสุกสูตรของอีสานสูตรกบน้อยเนี่ยนะจะใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วย เอาไปต้ม ทีนี้เราใส่ไอ้มดแดงไปด้วยมันยิ่งอร่อยมันยิ่งแซ่บ เพราะว่าสูตรนี้ที่บ้านเคยทำกินจ้ะ โอ้ยแซ่บแซ่บหลาย ตักมาก็จะกินหมดนะคะ วันนี้ก็จะรีบๆหน่อยนะ จะกินแบบรีบๆหน่อย เพราะมีมีงานยังคอยให้ทำอยู่ เดี๋ยวไปทำงาน อืมแซ่บ โอ้แม่ มันแซ่บจังไดดูบอกว่าถูก มันแซ่บแบบอีสานน่ะ <laughs> แซ่บแบบอีสานนะเจ้า มันไม่ใช่แบบแซ่บแบบแบบไทยๆนะ ต้มแซ่บแบบสูตรไทยนะก็อีกอย่างหนึ่งนะต้มแซ่บแบบสูตรอีสานนะก็อย่างหนึ่งนะมันแซ่บบ่คือกันเด้อ ค่อยมักต้มแซ่บแบบอีสานจ้ะใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วย โอ้ยอร่อยมาก กินข้าวจะหมดแล้วครึ่งหนึ่งละ อืม แซ่บหลาย มาเด้อพี่น้องผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวนำกบน้อยจ้า กินข้าวก็ต้มแซ่บ ต้มแซ่บอีสานจ้ะ วันนี้ก็จะรีบๆหน่อยนะคะ กินแล้วฟ้าวไปเฮ็ดงาน จะไปซักผ้าจ้ะ วันนี้ยังไม่ได้ซักผ้าเลยคอยคอยอยู่คอยผ้าอยู่ อืมกินข้าวหมดแล้ว มื้อนี้ค่อยไปไหว ตอนนี้ตอนนี้จะบ่ายแล้ว ก็ยังทำงานบ้านไม่เสร็จเลยจ้า เดี๋ยวจะไปทำงานบ้านก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บหลาย อยากจะกินไม่หยุดเนี่ยมันแซ่บ เอากินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปทำงานรีบ ใจมันห่วงกับงานบ้านนี่นะค่อย กินหมดแล้วจ้ะไปแล้ว มื้อนี้บ่ค่อยงามปานใดเด้อจ้ะ <laughs> ต้องขออภัยหลายๆ เอาไว้ถ้าว่างๆจะจัดเลยเดี๋ยวจะเสริมสวยให้ดูจ้ะ เอาไว้คอยดูเอ่อ สวยๆแล้วกัน วันนี้ก็ให้ดูหน้าธรรมดาไปก่อนนะคะ จ้าไปแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า